เกริกการเมืองกับนายข้าวเหนียวมะม่วงรัฐประหารเดือนตุลาคมปีพศ2519รัฐประหาร6ตุลาคมปีพุทธศักราช2519เกิดขึ้นเมื่อเวลา18นาฬกาของวันที่6ตุลาคมปีพุทธศักราช2519อันเนื่องมาจากเหตุการณ์การสังหารหมู่ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่เกิดขึ้นมาตลอดช่วงวันนั้นที่เรียกว่าเหตุการณ์6ตุลารัฐบาลพลเรือนนำโดยหม่อมราชวงศ์เสณนีปราโมทนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นและควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่อาจควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้คณะนายทหารสามเหล่าทัพ และอธิบดีกรมตำรวจนำโดยคนเรือเอกสงัดดฉลออยู่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจึงจำเป็นต้องยึดอำนาจการปกครองไว้โดยใช้ชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินโดยคณะนายทหารได้เชิญมอมราชวงศ์เสนีปราโมทนายกรัฐมนตรีไปปรึกษาหารือที่กองบัญชาการทหารสูงสุดสนามเสือป่ารวมทั้งได้ร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนและค้างคืนด้วยกัน จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่7ตุลาคมหม่อมราชวงศ์เสนีจึงลากลับไปคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินได้ออกประกาศคณะปฏิรูปออกมาหลายฉบับโดยมากมีเนื้อหาควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยโดยประกาศฉบับหนึ่งที่มีความสำคัญคือประกาศฉบับที่5ว่าด้วยการควบคุมสื่อม่ให้เผยแพร่ภาพ และเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วันที่6ตุลาคมเป็นเวลา3วันคือตั้งแต่วันที่6ตุลาถึง9ตุลาคมซึ่งในช่วงเวลา3วันนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวจนบัดนี้ที่หนังสือพิมพ์หลายฉบับถูกห้ามตีพิมพ์และจัดจําหน่ายและประกาศคณะปฏิรูปฉบับน,นี้ได้ครอบคลุมถ,ถึงสื่อทุกสื่อรวมทั้งโทรทัศน์ด้วยคณะปฏิรูปการปกครองได้แต่งตั้งให้ นายธานินทร์ไกรวิเชียนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคณะนายทหารในคณะปฏิรูปการปกครองได้เปลี่ยนสถานะของตนเองเป็นสภาปฏิรูปการปกครองมีสมาชิก340คนทำหน้าที่เหมือนรัฐสภาและฝ่ายนิติบัญญัติให้การสนับสนุนรัฐบาลนายธานินทร์ไกรวิเชียน โดยที่คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนายธานินไกรวิเชียนมีรัฐมนตรีเพียง17คนเท่านั้นและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แก่พลนเรอเอกสงัดชลออยู่นั่นเองซึ่งนายธานินได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่ารัฐบาลเสมือนหอยที่อยู่ในเปลือกโดยมีนายถึงรัฐบาลที่มีคณะนายทหารคอยให้การคุ้มกันจึงได้ฉายาว่ารัฐบาลหอย รัฐบาลนายธานินไกรวิเชียนดำเนินนโยบายทางการเมืองอย่างขวาตกขอบมีการจับกลุ่มและทำร้ายผู้ต้องสงสัยว่าอาจกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงโดยอาศัยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช2519มาตราที่21จึงทำให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุด ท่านสามารถติดตามชมเก็จการเมืองย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube และแฟนเพจกร็จการเมืองใน Facebook เร็วๆนี้